มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม ก็ เดินทางหลังจากที่ลงของเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็พากันไป ขึ้นของต่อนะครับ ไปกับ พ่อชาญนะครับ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับ <laughs> ตอนนี้ก็วิ่งตามท้ายแกอยู่นะครับ เพราะว่ายังไงก็แซงไม่ได้ ถ้าผมเหยียบไปอีกแล้วก็เหยียบ <laughs> แลนเป็นร้อยนะเพราะฉะนั้นนะแลนรถอ่ะอันนี้แกพาวิ่ง แปดสิบนะครับ ก็ระยะแรงซ้ำนี่แหละวะมาตรฐานเราไปจังสีได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นนะ อาจจะได้นอนตกค้างนะอย่าขึ้นพรุ่งนี้นะครับ ดูท่าทางแล้วนะครับ เพราะว่าแป้งมันไม่มีแป้งด่วนเนาะ มันมีแต่แป้งลง อ่า โอ้ แป้งตกข้างครับมีแต่แป้งข้างหมดเนี่ย ข้างไงไปข้างที่บ้านซะ อืม ยังไม่ได้เสียค่าตกข้าง <laughs> ถ้าไปนอนอยู่บ้านผมไม่เอาค่าตกค้างกับทางทางทางเท่าเกียรนะ ผมไม่เบิกเอา เพราะว่าถือว่าผมได้นอนอยู่บ้านเนาะ อยู่บริษัทเก่าผมก็ไม่เอานะครับ อยู่กับพี่น้องกันผมก็ไม่เอา ถ้าผมเข้าบ้านนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยถ้าได้นอนน้ำอ่าหน้ารถอะไรไปอย่างเงี้ยเนี่ยผมเอาเหมือนกัน นี่ครับ อ่าท่านผู้ชมดูบั้นท้ายเบอร์สี่ครับผม ไปด้วยกันกับเบอร์สี่อีกแล้วครับ พอไงกับหลานไปทำกันที่ดีวันนี้ <laughs> ไม่ไม่พ่อพ่อคือแห้งขึ้นแห้งขึ้น มันจะถือความเร็ว จี พี เอส เด้ เห็นว่าวันหยุดกล้องว่าเห็นงานก็ได้ ผู้สาวอะ ผู้สาวอะ โอ้ย อ่าซ้ายขวาซ้ายครับ ช่วงเมื่อกี้มันถนนมันไม่ดีนะครับ ซ้ายแน่ขวาแน่เป็นธรรมดาแหละครับพี่น้องแต่ขวาอย่างเดียวกับว่าแม่นนะครับ แต่ซ้ายอย่างเดียวกับว่าแม่นครับ มันต้องมีซ้ายบ้างขวาบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของคน ก็ยังไงเขาว่าดีบ้างเลวบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ แต่เร็วจะถูกอย่างยังไอ้เร็วเสมอไปเลยมันก็บ่แม่น นะครับแต่ให้ดีดีตลอดไปเลยมันก็ไม่ใช่ บังฝุ่นผมปิวดีจังซี่บ่พี่น้อง ดูบังฝุ่นแกปิวดีดีมันมันวัดเด้อ นี่ส่งสัญญาณแล้วเห็นไหมครับ ต้องมีอะไรสักอย่างข้างหน้าถ้าส่งสัญญาณแบบนี้ ไฟแดงครับอ่า ไม่ใช่ไฟเขียวนะครับไฟแดง เจอสัญญาณไฟแดง ไปด้วยกันก็ต้องบอกกันตั้งแต่เนิ่นๆครับ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่าคนข้างหลังอาจจะไม่เห็นก็อาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เป็นหรือไม่ก็ชนถอกชนท้ายอะไรอย่างนี้นะครับอันตราย นะครับผม นี่ครับ บางฝุ่นแกก็สวยๆลวดลายว่าสันอุ่น ตอนกลางคืนสว่างมากนะครับเนี่ย ตอนกลางคืนสว่างมากครับ ผมว่าติดไว้อย่างนี้แหละดี อืม เป็นอย่างจังหวางกันเดีย ยามเมื่อคืนมันสะท้อนแสงอ่ะมัน แบบ ไม่ต้องเปิดไฟท้ายไอ้เวลาจอดนอนเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟท้ายเลยก็ได้ดิ อ่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไฟส่องมานี่เห็นอยู่แล้วแก้มแก้งเลย นะครับเหมือนท้ายคันเก่าผมอ่ะ คันเบอร์สิบสี่อ่ะ นั่นแหละท้ายคันนั้นเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ไม่เลี่ยมเท่าไหร่วะ ส่วนมากผมจะเน้นเป็นอ่า พวกทับทิมสีแดงนะครับไม่รู้ว่ามัน สะท้อนแสงมาบุ โอ้ห่างออกห่างออกอ๋อโดนแล้วออกตัวไว้หรือพี่น้อง ขนาดผมออกเกียร์สามนะครับเมื่อกี้ ออกตัวนี่ขาดกันเลยครับ ออกไปเข้ากันไหลไปที่เขาละ อ่ะ ไฟออกขวานะครับ เพราะว่ามันหลุมเลยเจ้าพวกเจ้าเบิ้ง ไอ้บังเกอร์รถดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่นะ แสดงว่าหลุมบักคักแล้วนั่นนะ อืม ดูมันเหมือนไอ้ ดูย้ำเบิ้งยังเกี่ยวคือยังมันตกหลุมควายๆนี่พี่น้อง นะครับ แต่ว่าเขาไปนั่งหน้ารถเบิ้งเด้อ อืมออกสิตกบ่ <laughs> ย้ำตกหลุมอ่ะ เนี่ยครับขออนุญาตตาชาญด้วยนะครับที่ ถ่ายรถแต่ว่าพ่อแกไม่ว่าอะไรหรอก อืม ถ่ายลงไปแล้วอ่ะ แต่คู่อื่นน่ะบ่เนี่ย <laughs> อ่าของทางนี่แม่งามมากแท้ เอารถเกี่ยวมาลงทางนี่คันเนาะเฮ้ยอยู่นี่เบิดมือเบิดขึ้นเลยว่ะ ออกคอกคอกคอกอยู่นี่แม่ เบิ่งเบียงพี่น้องเขา สุดลูกหูลูกตาเบิดนะครับ ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ ก็ ไม่หมดทุกตอนนะครับไม่ เออ ตามมันหลายนาทีเกินไปครับมันโทรศัพท์ผมมันบ่ดีครับพี่น้อง ครับบ่มีเงินซื้อใหม่ดอก อายมันจนจำต้องจนปั่นรถที่ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม บางพื้นที่บางโรงงานก็ขึ้นนะครับแต่บางโรงงานก็ ไม่ขึ้นนะครับบางโรงงานก็หยุด หรือไม่ก็หยุดวันอาทิตย์ขึ้นวันเสาร์นะครับ แต่ของผมไปนี่น่าจะหยุดวันเสาร์นะครับขึ้นวันอาทิตย์ หยุดพักผ่อน ก็ได้ดูกันจุใจเลยแหละครับเนี่ย เป็นสิบนาทีเลยแหละ บางพุ่นผมปิวดีจริงๆว่ะงามผมแหลนอย่างเงี้ย หาคนไทยเนี่ยเวลาเรียนพอด่ากันเนี่ย ไทยมาจากสองนาทีนะจากหนึ่งนาทีก็ได้ พอได้ลงต๊อกแตกเอ็นติ๊กต็อก อืม ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอ่าอำเภออย่าง น่าจะเป็นทวัดหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าเมืองแล้วนะครับทวัดบ้านทวัดดินแดงนะ อำเภอทวัดบุรีนะครับ อ้าวอยู่นี่มันว่าแม่นอำเภอบ่ จังเดวะ ผมมาเป็นอำเภอทวัดดินแดง เป็นบ้านบ่บ้านทวัดดินแดงบ่ อำเภอทวัดบุรีทวัดบุรีก็มีอำเภอเดียวตัวเนาะ โอ้โหจังดอก นะครับ เขาว่าตอบไปเด้อผู้ใดรู้จัก เออ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าเมืองนะครับ ผมก็เริ่มที่จะห่างออกห่างออกตาชานแล้วนะครับ ไปลงของมาก็รอคนรอคนมาเปิดร้านไหนตะบักโดนอืมวันหยุดวันหยุดเป็นว่าโอ้งาม ว่าจะมาเปิดร้านได้เกือบเก้าโมงนะครับเมื่อกี้ แต่คนงานก็ดึกเอาคราวเดียวนะครับแป๊บเดียว ขาดเอาแบกเอาท้วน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 เพราะมันลงพาเลทครับมันลงง่าย นะครับพาเลทมาเรียงข้างรถแล้วก็ อย่างที่ผมเคยถ่ายให้เห็นนะครับ ดึกเอาดึกเอาเลย นะครับก็เข้าเมืองเราเนาะพี่น้องรถอาจจะไหลนะครับก็จะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม มีคำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดไม่ถูกต้องไปก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอประทานอภัยอีกกระจกเป็นลาย <laughs> กระจกว่าได้ล่างพี่น้องก็ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง